โอ้โห ควันออกเลยมึง
ควันออกปากเลย เอาน้ำแข็งเลยนะดังมาหน่อยนะ
มีเพื่อนไหม ต่อคิว
โอ้
โอ้
เดี๋ยวก็ชินเต้
นิ่งๆดิเต้
อมน้ำ
มือสั่นทำไมเต้
ตอนนี้กำลังอาบน้ำแล้ว มึงมึงถึงสระบุรีแล้วฮะ น่าจะทันแหละ อาบน้ำหน้าหน้า อืม ทานทานทานนะทำมาเลย โอเคมี ขับรถใครขับวะใครขับ
เย็นเย็นหน้าตอนเช้า
อ่าโอเคมามา
แล้ว
แก๊สส่วนตัว
เช้าเลยนะ
มีบนมะพร้าว ตายเลยเมื่อเช้า อาบน้ำ
แม่เขาอาบ
อุ้ยสั่นเลยตายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร